สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว เลโก้ครับเนี่ยครับผมเอาชิ้นส่วนจากในนี้มาต่อเป็นรูปภาพปราสาทอันนี้ครับ เนี่ยครับมันจะเป็นรูปภาพแบบนี้ครับ อันนี้ผมก็เพิ่งต่อนะครับอันนี้เราต่อเพิ่งจะเสร็จนะเนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมต่อหลายวันนะครับ มันต้องใช้เวลามากเลยครับ อันนี้ทุกคน ผมจะต่ออีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นแบบนะครับ ผมจะต่อ อีกแบบหนึ่งเป็น แบบพวกยีอะไรครับ ผมกำลังจะต่อนะครับ อันนี้ก็จะกำลังจะต่ออยู่นะครับ เราต้องหาชิ้นส่วนก่อนนะครับ อันไหนมา อันนี้ก็ควงได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ครับ อันนี้ก็ได้อยู่ครับ นี่นะครับ เราจะต่อ รูป เราก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ต่อไปต่อมาก็ได้ครับ อันนี้ผมกำลังตั้งใจหาอยู่ครับ เนี่ยครับ นี่ครับได้แล้วครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับตอนนี้เราก็มีครบแล้วครับ3ตัวนะครับผม บ๊ายบาย